สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ reaction ที่วันนี้
เงียบ
พวกเราเสียงดัง ไปเลยขี้เกียจพูด
ไร energy เอา
เรามาดูบางทันนะคะ เพลง On ค่ะ ไม่มีอะไรแล้วไปไปดูเลยทั้งแม่ง
งงงๆว่ะวันนี้อุ้ย
มาแบบงงๆ เออ
มืดว่ะ
มองเห็นไหมอ่ะ
ไม่เห็น
เออตรงนี้แหละ ยังไม่มีใครได้ดูนะคะ
ไอ้เหี้ยตัง
มีใครตายอ่ะ
บ้าบอที่สุดมันคืออะไรอ่ะ
หรือว่าเมื่อกี้คือไก่ต้มที่เขาว่า
โอ้คนตายจริงด้วย
อุ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์ปะเนี่ย
เออว่ะ <laughs> ฉากนั้น
<laughs> ใช่ที่แบบบ้านเมืองแบบชุนชุนชุน ใครอะน้ำจุนเหรอ จินเอออุ้ยพี่จับนก
พี่จินเปล่า ใคร ใครเดินมา
เป็นนกโดนนกโดนยิง โอ้ยตกใจ
นี่ไง ใครพี่จินพี่จินยกด้วย
ตกใจ
อืม ทำไมปักน้องได้แบบ ชอบ
อุ้ยจะฮุกด้วยนี่
ชอบกลัว
เห็นไหม มองไม่เห็น
มองไม่เห็นหน้า
เออมองไม่เห็นหน้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีผมอุ้ยอุ้ยสีผมดีมากเลยอ่ะ
ว้าว อุ้ย โอ้ยสกุป อุ้ยก็ดีอยู่นะอุ้ยกอง
อุ้ยอุ้ยชอบอ่ะอุ้ย
อุ้ยมีผู้หญิง
ใครอ่ะ <laughs>
มีผู้หญิงนะพี่
อุ้ยอยากมองเขา
อุ้ยเดียวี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 เดีย ชอบบีอุ้ยน่ารัก
ละ ชอบเนี่ย
ไม่ชอบอ่ะ
ก็คือสัตว์จริงใช่ไหมเมื่อวานเห็น แบบ สรุปคือสัตว์เป็นของจริงแล้วบางทางเป็น ซี จี
โอ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยชอบความมานิ่งๆแต่ดีอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยพี่เกาะอ๋อนกพี่ปะเนี่ย
อืมกงเปล่า
ทำไมกูรู้สึกอะไรไม่รู้ในใจก็ไม่รู้อะ
ใครอ่ะ นั่นมัน จ็อบบี้
อุ้ย
เฮ้ย
ทำไมดิ้นอ่ะ
อะไรอ่ะ
อุ้ยสี เอ็ม วี ดี อ่ะชอบอ่ะ
จริง โคตรต่างจาก performance อะ
เนาะ
ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นสีเนี้ย <laughs> ไม่คิดว่ามันจะเขียวๆโอ้ยน้องสลบแล้ว
ใช่ปะ อุ้ย น้องกู
แหม โอ้ย
โอ้ยขนลุก
อะไรอ่ะ
อุ้ย โดนจิก เหรอ
อะไรอ่ะ อุ้ยหล่อโอ้ยโอ้ยทำไมรุนแรงอุ้ยทำไมทำไมดูสูง
อุ้ย
อุ้ย อ๋อ jhope นี่หว่า
เดี๋ยวชูก้าใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือนเหมือนเหมือน
ชอบทรงผมเหมือนกันเนาะเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วก็ลืมไปเลยอ่ะ
อุ้ย ฉากดือ
อุ้ย อยู่ในไหนอ่ะ
โบสถ์เหรอมันคือโบสถ์ไหมอ่ะ
นั่นดิ
แต่มันดูน่ากลัวจัง
อุ้ยใจเต้นตุบตับตุบตับ
อุ้ย โบสถ์จริงๆหรือเปล่า
มันดูเอเชียจังเลยอ่ะ โอ้ยดูเอออันนี้ก็ดูตัวสูง
อ้ามันหล่อมากเลยวีอ่ะ
โอ้ย ทำไมตื่นเต้นโอ้ย jimin ดีจังเลย
อ๋อมันเป็นเด็กผู้หญิงเฉยๆหรือว่าผู้หญิงแบบโตแล้ว
แบบ
โอ้เขาอยาก
เสียพ่อแม่ไปปะคือยังไงอะ
เขาเลยเขาอยากข้ามไปแต่เขาโอ้ jungkook เปิดตาแล้วอ่ะกำแพงเปิด
คืออะไรอะ
อุ้ยพี่หรอไม่ไหว อุ้ยจับมือกันด้วยขอจับมือด้วยทุกคน
เป็นน้องสาววะเนี่ย เป็นพี่น้องกันวะเนี่ย
เออ
อืมตื่นแล้ว <laughs>
อุ้ยเห็นฉากนี้อยู่ในทวิตลายสักคือดื้อ มา jungkook โอ้ยชอบอ่ะ
ตัดผมแล้วดี <laughs> อุ๊ย
ชอบจงกุกอ่ะ <laughs> เอ้ ย
อ๋อ
เออ
เป็นทาสมาเหรอหรือยังไงอ่ะ
แล้วใครไปมัดมือน้อง เฮ้ยทุกคนไม่มีวีกับ
โอ้
jungkook ปะนี่ไงแต่ไม่มี
นี่ไงวี นั่นน่ะวี
jungkook อยู่ในนี้ไง
มาอืม เดี๋ยวก่อน
อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ย story
ไม่ไม่กล้าวิเคราะห์ไม่กล้าวิเคราะห์
เออ นี่ไง jungkook มีรอยสักอะ
ก็คือ
นก โอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ขนลุกเฉยเลย
ใช่
เจ้า
โอ้
โอเค
<laughs>
อ้าว
อ๋อแต่เขาจะเป่าอ๋อใช่มันจะเป่าเว้ย
ก็ อืม อืมเดี๋ยวนะ <laughs> ไม่กล้าพูดอะไม่กล้าวิเคราะห์
อะไรวะอะไรวะ โอ้
อะไรอะเดี๋ยวนะ
อุ้ยภูเขาไฟระเบิดเหรอไม่ใช่
ไม่ดี
โอ้เบรกแดนมือเบรกแดน อ้าจะเปิด <laughs> อุ้ยดีอ่ะ
เอออุ๊ยชอบฉาก
อุ้ยดีอ่ะดีอ่ะ
ชอบสีจังเลยอะ เอ้ยชุด ชุดวิบวับ เออชุดแบบ อุ้ยน่ารักอะ อุ้ย ใส่ชุดคล้ายกันเลยอะ
นี่คือ ซี จี แหละเนาะ ด้านหลังหมายถึงว่าท้องฟ้าอะไรเงี้ย
ฮะ อ๋อ
<laughs>
บ้าบอที่สุด
อุ้ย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 เหมือนอันนั้นเลยอ่ะ บัตรอะที่มันใส่อันนี้มาผ้าคลุม บัตรสวิตอะที่ผ้าคลุมกับหน้ากากอะแต่นี้ไม่มีหน้ากากแล้วอะ
อ๋อ
อุ้ยต้นไม้โตขึ้นใหญ่เลยกูงง
โอ้เป็นป่าแล้วไอ้เหี้ย
เจริญเติบโตเย็ด
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอา
อุ้ยมันยังไงอะ
เออมาได้ไงเป่า เขาเป่าเปล่า
อ๋อมันเจริญแล้วหรือเปล่า อุ้ยน้ำจุนเหรอ
คืออะไรอะ
อุ้ยขนลุกขนลุกเลยที่กูไม่เข้าใจอ่ะตอนเนี้ย
ใช่ไหม
โอ้ยขนโอ้ยขนลุก
อะไรวะ
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
อะไรวะ
อุ้ยรอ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 
อุ้ยนก น้องแบบ
อุ้ยอยู่ตรงนั้น
โอ้ย
อุ้ย jungkook ยิ้ม
น่ารัก
วิ่งไปเลย บินอ้าวคิมมันยังมันน่ารักอะ
โดด
วินแล้วก็จะเหมือน
กลับไปรัน
เออกับเป็นรันมีอะไรไหม
โนมอดีม
ดู No more dream ที่เหลือแค่ดีม
เอ้าอี เดี๋ยวขนลุก ไม่รู้แล้ว
ฮะ <laughs> อะไรนะคะ จบแล้วค่ะกับการ reaction เมื่อกี้บอกจะเงียบเสือไม่เงียบเฉย
เออจริงเหรอ
<laughs> จู่ๆก็กรี๊ดด้วยผู้ชายขึ้นมายินดีต้อนรับสู่ reaction ที่วันนี้ พวกเราสองคนเงียบ
พวกเราสองคนเงียบ
อุ้ยน่ารัก
โอ้ยแต่ตาก็ยังง่วงอยู่เหมือนเก่า
ก็จบแล้ว ก็คือดี
ไม่รู้จะพูดอะไร งง
งงเอองงกับ เอ็ม วีอ่ะ
งง
แล้วก็
ขอโทษที่มอง jhope เป็นยุนกี
เออขอโทษไปก่อน
ไม่รู้ไม่อยู่ดีๆก็ก็รู้แหละว่าเป็นท่อน jhope อะแต่ทำไมลืมวะ
กูว่าเรามันต้องเห็นแบบแบบตัวสูงขึ้นแบบแล้วแบบแล้วหัวเหมือนกันไม่ก็ไม่แปลก
ไม่คือแต่ยุนกีกับ jhope ก็ไม่ไม่ได้ สูงต่างกันมาก
สวัสดีฮะผม jungkook มักในฟังจาน จบเรียก
บายบายเอ้ยกดไลค์ของมึงอะ
กดไลค์กด subscribe กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บายบาย